ถุงธรรม ภิกษุ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเล่าเรียนปริยัติธรรม นานาชนิดคือ สุตตะ เคยยะ เวยยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตตกะ จาตกะ อปูตธรรมะ เวทัลละ แต่เธอไม่ใช้วันทั้งวันให้เปลืองไปด้วยการเรียนธรรมนั้นๆ ไม่เริดร้างจากการหลีกเร้น ประกอบตามซึ่งธรรมเป็นเครื่องสงบใจในภายในเนืองๆ ภิกษุอย่างนี้แลชื่อว่า ธรรมวิหารี ผู้อยู่ด้วยธรรม ภิกษุ ภิกษุผู้มากด้วยปริยัติเราก็แสดงแล้ว ผู้มากด้วยบัญญัติเราก็แสดงแล้ว ผู้มากด้วยการสาธยายเราก็แสดงแล้ว ผู้มากด้วยการคิดเราก็แสดงแล้ว และธรรมวิหารี ผู้อยู่ด้วยธรรม เราก็แสดงแล้วด้วยประการฉะนี้ ภิกษุ กิจอันใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจอันนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ภิกษุ นั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนว่างทั้งหลาย ภิกษุ เธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้เป็นผู้ประมาท เธอทั้งหลายอย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนเธอทั้งหลายของเรา